วันนี้ อยู่สนามบินดอนเมือง จะไปเที่ยวเบตง ขึ้นเครื่องที่ สนามบินดอนเมืองไปลงที่ปีนัง
To omega ma wielkie te pudełka, Rolex ma małe.
สายการบิน ระหว่างประเทศที่ดอนเมืองคนเยอะมาก
ไม่
ไม่ให้ทำรอ ไม่ให้ทำรอ
เออไม่งั้นมันไม่อร่อยไง
ไม่งั้นมันก็เย็นใช่มันเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนร้านอีกไอ้ร้านที่บอกไม่ร้านที่บอกล่าสุดอ่ะ มันเป็นเซตแต่เพียงแต่ว่าวันนี้ร้านมันปิด2:30แน่
ไม่ทัน
เราไม่ทัน ก็เลยไปร้านที่ว่าตอนขากลับจะไปแวะชื่อฟิชเชอร์วาร์ปอะไร
แล้วมันอยู่ในเมืองเนี่ย
อยู่ทางผ่าน ต้องเลือกทางผ่านไม่งั้นเราจะถึงไอ้นี่เบตงเย็นมันจะค่ำเลย เป็นทางผ่าน
เมื่อกี้ก็
อาหาร เที่ยงมื้อแรกที่ปีนัง
เฮ้ย มันเล็กลงแล้วนี่หว่า
<laughs> พัฒนาแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอ
อันนี้นี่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  นี่แก้วของคนนี้
ไม่ใช่โกโปรแล้วเนาะ
ไม่ใช่โกโปรมาด้วย อันนี้เดี๋ยวให้เจ๊เขาไว้ถ่าย เขาไว้ทำ TikTok ได้
เล็กมากเลยอ่ะ
ฮัลโหล
พี่สั่งใช่ไหม พี่สั่งใช่ไหม
Hello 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 อะไรวะ ข้าวมื้อเที่ยง คุณเองเรากินข้าวมื้อเที่ยงกี่โมงเนี่ย ดูนาฬิกาหน่อยดิ
บ่าย 3บ่าย4แล้วนะเนี่ยจริงๆเลย
บ่าย 3
ใช่
แต่ไอ้ร้านนี้สงสัยเย็นๆจะคนเยอะนะ อีก40 นาทีเนี่ย มีน่าจะมีปวดฉี่ไปเนี่ย เอาละ โตโต้ถ้ามีแวะเข้าห้องน้ำได้ก็แวะหน่อยนะ
ปั๊มนะ
เออถ้ามีอ่ะถ้ามีปั๊มมีอะไร
เข้าปั๊มเป็นแต่น้ำมันแต่ว่าห้องน้ำก็ไม่เยอะเท่าไหร่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ยังให้ฉี่ได้ก็โอเคแล้ว
ขอเบียร์ให้พี่ผู้หญิงคนนี้ สวยๆเนี่ย เบียร์สิงเบียร์สิง
ขอน้ำแข็งนิดนึงแจ๊คน้ำแข็งขอน้ำแข็งนิดนึงนะ3-4ก้อนก็ได้นะผมไม่ได้ทานเบียร์
ให้ดูโต๊ะโน้นพี่พลอยโต๊ะโน้นมีใครดื่มอีกเปล่า น้ำจิ้มน่าจะเอามาส่งแล้วหนึ่งไก่
คนอื่นเขาพอกันหมด
หลังจากนั้นเลยนะ ต้นไม้สับใหญ่เลย จับอะไรใหญ่อะ ที่หลวงพ่อพูดไว้นานๆไม่เคยเลย จับอะไรใหญ่พี่ใหญ่พี่ใหญ่ เขาคนที่มีสามีคุยกันเราไม่รู้เรื่อง ตอนแรกง่วงนอน
มีหลักฐาน
พี่เอ็มเมื่อกี้เหมือนเห็นหาวหาวพอจับใหญ่จับใหญ่ตาเริ่ม
นี่ เงียบเงียบเนี่ยนานๆสู้ทีเนี่ยโอ้โห เป็นไงบ้างคะพี่โด สนุกค่ะ คะ ทำไมเมื่อกี้มันไม่หมุนนะพี่นะ เพิ่งมาถึงเบตงวันนี้นะคะที่เท่าไหร่คะ
วันนี้วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567
ค่ะ
แล้วก็เบตงทางด้านปีนังนะคะ
พี่จ้าเข้ามา พูดได้เลยค่ะพี่จ้า
แล้ว
ได้กินไก่เบตงแล้วพี่จ้าอาหารอะไรอร่อยคะ
อร่อยทุกอย่าง
เดี๋ยวทำไมมันต้องสูงอย่างนี้ โอเค อ้าวเธอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเริ่มเดินทางไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะคะ
รู้สึกเวลากินเบียร์แล้ว
อายาเว
แก้มแดงเลยผิวก็ดี
4-5เพื่อไปดู
ไปดูหมอกทะเลหมอกอายาเวค่ะ
พรุ่งนี้เราจะได้เห็นกันนะคะวันนี้เป็นวันเดินทาง
หมอเวลาแม่กินเนี่ยไม่ดี
ทั้งวันเลยค่ะ
คนไม่หน้าไม่แดง
ชัดแจ๋วเลย
โอนะโอใช่โอจะซีด แต่บีอ่ะ แต่
ไม่มันก็บอก
ออกสื่อไม่ได้ออกสื่อไม่ได้
โอ้ปลาบึกไม่ไหว
เนี่ยปลาเปิดก็ไม่กินปลาก็ไม่กิน
วันนี้ครบรอบอายุเท่าไหร่นะคะ
61เองค่ะ
วันนี้มาเที่ยวที่ไหนเอ่ย
มาเที่ยวเบตงค่ะ
วันที่
22 กุมภาพันธ์ค่ะ เป็นวันเกิดดิฉันเองค่ะ
นะคะ เดี๋ยวมารับของขวัญได้นะคะ
เพราะมันมีกลิ่น
ไม่พี่หนุ่มก็ได้คืนนี้คุยได้นอนตาไหนวะเนี่ย ไม่มีคนหนึ่งเนี่ยสองคนเวลาเราพูดอะไรกันนะฟ้า ก็อยู่คนละตามมันเป็นเครียดใช่ไหม ไม่รู้อ่ะ หูผึ่งเลยล่ะพี่หนุ่มอ่ะ มีบ้างเล็กน้อย
อะไรวะ นี่มันอยู่ในนี้นะ ในบ้านเล็ก
ถึงปานกลาง
มันจะขายได้
เขาเรียกอะไรเรียกทอดไม่ได้ใช่ไหมอ่อน
พอได้มันต้องขึ้นอยู่ว่าเข้าบางทีไอ
แป้งได้ไหม
ไอศครีมเขาจะเอาไปไอผสมไอศครีมเป็นทุเรียน
อ๋อแค่ได้กลิ่นแค่ได้กลิ่นแต่ว่า
ไฟกระพริบเป็น
อันนี้เป็นตูดไก่นะคะ
ทิ้งดีกว่า
เคยพบเห็นที่ไหนมาก่อน
เพิ่มมาช่วยหนึ่ง
กบนี่อร่อย เออปลาเราทอดไม่เห็นได้อย่างนี้นะ
ประมาณ ประมาณ50,000เอง
ไอ้ยา
เขาไม่เคยบอก
ไม่มันดีมันเบาไงมันเบา
ไม่มีแอบถ่ายได้ด้วยนะแอบถ่ายได้ด้วย
คนมันไม่ค่อยรู้ว่าเป็น เฮ้ยไปถ่ายแล้วมันถ่ายอยู่ แอบถ่ายอ่ะถ่ายเนี่ย
แอบถ่ายแล้วก็ต้องสั่งแอบ
อ่ะแล้วไปถ่ายกระจูผมเนี่ย อ๋อดีแล้ว
เมื่อกี้ถ่ายโดนป่ะ
ไม่มันเป็น
ถ้าถ่ายโดนต้องเอาเลนส์ไปล้างนะเลนส์ขึ้นตาแล้ว
ไม่มันเป็น gimbal ไงมันจะปรับสมดุลอยู่ตลอด auto focus auto focus มันไม่ยอมให้ภาพแบบเคลื่อนไหว ให้ใส่เชือกไว้คุณใส่เชือก
ไม่เป็นไรรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยหมุนแล้วเฮียรอด
ไม่เดี๋ยวนี้มันถูกแล้ว ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้หลายหมื่นไม่มีแล้ว แต่นี่มันสั่งยากผมไม่สั่งนั้นเดือนนึงกว่าจะได้ บิ๊กคาเมล่าที่ไหนก็ได้มันไม่มีของมันผลิตไม่ทัน
แต่นี่ไป
ไม่หมื่น
อ๋อเปิ้ลหางมันหางเอาพี่ไม่ได้หางเหรอ
เราชอบไง
ไปด้วย
ไม่ ภาพนึงนะมันก็ได้
ติ๊กติ๊กละ
ไม่ก็มันภาพเคลื่อนไหว อันนี้ไม่ได้เนี่ย แต่ผมมาใต้น้ำออกมาด้วย
พี่ สนุกปะคะ สนุกค่ะ อาหารอร่อย อาหารอร่อย พี่เจ้ามาทริปนี้เป็นไงมั่งคะ
สนุกมากค่ะถ้าไม่มาแล้วจะเสียดายค่ะ
จ้า โอเค หน้าขาวใสนะคะ
สนุกมากค่ะ
เอ็มเป็นไงบ้างคะ
สนุกมากค่ะ
ไม่สนุก นั่งแล้วสนุก
อาหารอร่อย
อุ้ยสวยตลอดเวลามันใช่จริงเลยคนนั้นอ่ะ
ง่วงง่วงจริง ง่วงง่วงจริง มันกลิ่นมันหอมเลยแล้วมันเฮ้ยมันเข้มดี ตอนแรกไม่ค่อยชอบไอตอนนี้กลิ่นกลิ่น เฮ้ยแต่มันโอ้โห พอกินมันออกขมเว้ยอย่างนี้อร่อยว่ะ มันทำเหมือนกับโคการ์เด้น ใช่
ไป
ไม่เขาไม่ยอมหรอกแม่มันไม่ให้คนตีเขา
400 กว่าบาทค่าไฟเท่าที่ดูบิล
ไม่ว่าใครจีบก่อน
แพงทุกเม็ดเหมือนกัน
ไอ้แกเนี่ย
ให้ขายเจเล้งเองกดตรงนี้
ก็ประมาณเนี้ย แต่ไอ้ตัวเนี้ย
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ เป็นไงคะทริปนี้
ถ้าเรากดถ่าย
สนุกค่ะ มากับเพื่อนทั้งหมด 18 คน วันนี้วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ เรามาเที่ยว
เฮียหมุนไป
เบตงกัน
มันหมุนกล้องไป
เพื่อนๆทุกคน happy นะคะ
โอ้ลาย
แล้วก็ขอให้เพื่อนๆ มาสนุกด้วยกันทุกทริปค่ะ
ไม่มันจะตามหน้าเรา
มีอะไรจะ
เจอกันใหม่นะครับ
มันหมุน
มีอะไรจะให้สัมภาษณ์ไหมคะ
ฮะ
มีอะไรจะสัมภาษณ์ไหม
อ๋อไม่มีทุกอย่างดีหมดทุกอย่างดีหมด
มีอะไรจะบอก
หน้าเราก่อน
กลุ่มไหมคะโอ้ย
หาปีไม่เจอคนแย่ง
เนี่ยนั่งแล้วเดี๋ยวตี 2ตื่นมาทำผมนะ
กลับไปทำเลยก็ได้นะ